สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นนักศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมขนถ่ายวัสดุและโลจิสติกส์ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอแลบเรื่อง Bernoulli and Impact Fluid Jet โดยมีสมาชิกดังนี้ครับ
ดิฉันนางสาวกัณฐิกา ขวกเขียวค่ะ
ผมนายภูริลาภ พงษ์ดีครับ
ผมนายโยธิน จันทะสิงห์ครับ ในการทดลองครั้งนี้นะครับ เราจะพูดถึงสมการ Bernoulli ในบรรทัดแรกนะครับ การทดลองของเราจะไม่มี heat input และ mechanical input energy ซึ่งทำให้ค่า HE และ HA มีค่าเท่ากับ 0 เราจึงย้ายข้างและจัดรูปสมการใหม่ได้เป็นสมการในบรรทัดที่ 3 และในพจน์ delta P ส่วนแกมมาจะมีค่าเท่ากับ H ซึ่งนั่นก็คือ static pressure head และค่า delta Z เท่ากับ 0 เราจึงจัดรูปสมการใหม่ได้เป็นสมการในบรรทัดสุดท้าย นั่นก็คือ HL เท่ากับ delta H บวก delta V กำลัง2ส่วน 2G ครับ ในการทดลองที่ 1 เราจะทำการเปิดปั๊มน้ำและปรับอัตราการไหลของน้ำตามค่าที่เรากำหนด โดยการเปิดปิดวาล์วควบคุมการไหล และการเปิดปิดวาล์วสร้างแรงดันที่ด้านท้ายน้ำทำการไล่ฟองอากาศในหลอด และท่อมาโนมิเตอร์ที่เชื่อมต่อกับท่อเวนจูรี่จะถูกกำจัดออกเพื่อให้การวัดค่าแม่นยำมากขึ้น จากนั้นทำการวัดความดันโดยเลื่อนหัววัดความดันมาที่ช่อง 7 และจากนั้นทำซ้ำไปจนครบรอบ สรุปผลการทดลองนะครับ จากการเปรียบเทียบค่าการสูญเสียพลังงานที่ได้จากการคำนวณกับค่าผลการทดลอง แสดงให้เห็นว่าเงื่อนไขของสมการ Bernoulli เป็นจริง ผลที่ได้จากการทดลองที่คลาดเคลื่อนอาจเกิดจากการปรับอัตราการไหลที่ผิดพลาด และความกดดันภายในหลอดที่ไม่คงที่ ในการทดลองครั้งนี้นะครับ เราจะพูดถึง 2 สมการด้วยกัน นั่นก็คือ 1. Equation of Continuity โดยการทดลองนะครับ เราจะทดลองที่ความดันคงที่และค่า z เท่ากับ 0 เราจึงทำการย้ายข้างและจัดรูปสมการใหม่ให้ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองลบ 2gy ครับ 2 นั่นก็คือ Newton Law โดยเราจะใช้ Newton Law ข้อที่ 2 นะครับ ก็คือ sigma F เท่ากับ ma แต่ในครั้งนี้ m จะมีค่าแปรผัน เราจึงทำการจัดรูปสมการใหม่เป็น sigma F เท่ากับ diff mv by dt จากนั้นเราจะดึง diff m มาไว้ด้านหน้าครับ จะได้เป็นสมการใหม่นั่นก็คือ F เท่ากับ m dot คูณ v และ m dot จะเท่ากับ rho คูณ q แล้วก็จะได้เป็น rho q คูณ v 2ลบ v 1นะครับ แล้วเราก็จะทำการจัดสมการใหม่อีกรอบ จะได้เป็น F เท่ากับ rho q v cos beta ลบ v ซึ่ง beta จะเป็นมุมกระจายของน้ำนะครับ วิธีการทดลอง 1. นำเบ้าทดสอบที่มีมุม 180 องศา และก้านจานรับน้ำหนักมาทำการชั่งน้ำหนัก 2. นำทั้งสองชิ้นไปประกอบเข้ากับอุปกรณ์จุลศาสตร์ และปล่อยน้ำให้ไหลผ่านหัวฉีดน้ำ ด้วยอัตราไหลเริ่มต้นที่ 12 ลิตร per minute 3. นำวัตถุมาวางไว้บนจานรับน้ำหนัก เพื่อให้ระยะแนวดิ่งอยู่ที่ 50 มิลลิเมตร 4. เมื่อได้ระยะที่ 50 มิลลิเมตรแล้ว ให้นำวัตถุที่ถ่วงบนจานรับน้ำหนักมาทำการชั่ง และจดค่าลงในตาราง หลังจากนั้นทำการทดลองแบบเดิม โดยการเปลี่ยนเป้าทดสอบเป็นมุม 120 องศา และ 90 องศาครับ สรุปผลการทดลองนะครับ จากการทดลองจะเห็นได้ชัดว่าเป้าทดสอบ flat plate มีแรงที่เกิดจากการปะทะของน้ำกับเบ้าทดสอบมากที่สุด เป้าทดสอบที่มีความแรงรองลงมาคือ 120 องศาโคน และเป้าที่มีความแรงน้อยที่สุดคือ Hemisphere ซึ่งค่าแรงของเป้า flat plate มีค่าแรงประมาณ 2 เท่าของ Hemisphere และค่า error ที่ไม่มาก ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าผลการทดลองจึงเป็นไปตามทฤษฎี